พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสาม พระสูตรที่สี่โปตลิยสูตร สูตรว่าด้วยโปตลิยะคฤหบดี พระผู้มีพระภาคประทับณนิคมแห่งแคว้นอคุตราปะ ชื่ออาปนะ โปตลิยะคฤหบดีเข้าไปเฝ้าในขณะที่ประทับพักผ่อนในเวลากลางวันณโคนไม้แห่งหนึ่ง เมื่อปราศัยกันพอสมควรแล้วตรัสเชิญให้นั่ง แต่คฤหบดีโกรธที่เรียกว่าคฤหบดี จึงนิ่งซะ ต่อเมื่อตรัสอีกถึงสามครั้ง จึงประท้วงว่าเรียกตนเช่นนั้นไม่สมควร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อาการเพศเครื่องกำหนดหมายของท่านเป็นอย่างของคฤหบดี โปตลิยะตอบว่าถึงเช่นนั้นตนก็ห้ามการงานทั้งปวง ตัดขาดโวหารทั้งปวงเสียแล้ว เมื่อตรัสถามให้อธิบาย จึงอธิบายว่า ตนได้มอบทรัพย์สินทั้งปวงให้เป็นมรดกแก่บุตรทั้งหลายแล้ว ตนไม่เกี่ยวข้องด้วยอยู่อย่างเพียงมีกินมีนุ่งห่ม จึงชื่อว่าห้ามการงานทั้งปวงตัดขาดโวหารเสียแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่าท่านกล่าวการตัดขาดโวหารไปอย่างหนึ่ง แต่การตัดขาดโวหารในอริยวินัยเป็นอีกอย่างหนึ่ง เมื่อคฤหบดีขอให้ทรงอธิบายจึงตรัสอธิบาย ทรงแสดงธรรมะแปดประการที่เป็นไปเพื่อตัดขาดโวหารในอริยวินัย คือหนึ่ง อาศัยการไม่ฆ่าสัตว์ละการฆ่าสัตว์ สอง อาศัยการไม่ลักทรัพย์ละการลักทรัพย์ สาม อาศัยวาจาจริงละการพูดเท็จ สี่ อาศัยวาจาไม่ส่อเสียดละวาจาส่อเสียด ห้า อาศัยการไม่โลภเพราะความติดละความโลภเพราะความติด หก อาศัยการไม่ติเตียนด่าว่าละการติเตียนด่าว่า เจ็ด อาศัยการไม่โกรธคับแค้นใจละความโกรธคับแค้นใจ แปด อาศัยการไม่ดูหมิ่นท่านละการดูหมิ่นท่าน เมื่อคฤหบดีขอให้ทรงอธิบายทั้งแปดข้อ จึงตรัสอธิบายแต่ละข้อ โดยวางหลักว่าตนก็ไม่พึงติเตียนตนเองได้ ผู้รู้พิจารณาแล้วก็ไม่พึงติได้ เพราะเหตุแห่งความชั่วนั้นๆเป็นปัจจัย ครั้นแล้วตรัสอธิบายการตัดโวหารอย่างเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงในอริยวินัย โดยทรงเปรียบเทียบว่า อริยสาวกย่อมเห็นกามเหมือนชิ้นกระดูกที่ไม่มีเนื้อติด เห็นเหมือนชิ้นเนื้อที่แร้งเหี่ยวแย่งกัน เห็นกามเหมือนคบหญ้ามีไฟลุกที่ถือไปทวนลม เห็นกามเหมือนหลุมฐานเพลิง เห็นเหมือนสิ่งที่ฝันเห็น เห็นเหมือนของที่ขอยืมเข้ามา และเห็นกามเหมือนผลไม้ เมื่อพิจารณาเห็นด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้แล้ว ก็เจริญอุเบกขา คือความวางเฉย ที่ความยึดมั่นในโลกามิตร หรือเหยื่อล่อของโลก ดับไปโดยไม่มีส่วนเหลือ เมื่ออาศัยความบริสุทธิ์แห่งสติ เพราะมีความวางเฉยอย่างนี้ ก็ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณอันระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณ หรือทิพยจักสุญาณ ญาณเห็นความตายความเกิดหรือตาทิพย์ และเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ ความหลุดพ้นเพราะสมาธิและปัญญาอันไม่มีอาสวะ โปตลิยะคฤหบดีก็สรรเสริญพระธรรมเทศนา ประกาศตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต